คุณเคยเจอคนชื่อเหมือนกันบนโลกออนไลน์หรือไม่ งานนี้มีทั้งจอชสไปเดอร์แมน จอชเล็ก จอชใหญ่ และจอชมากมายจากทั่วทั้งสหรัฐ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ผู้คนต่างต้องจำกัดการเดินทางและกักตัวอยู่ภายในบ้าน ทำให้นักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีจากรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา ผุดไอเดียรวมกลุ่มแชทของคนชื่อเดียวกันในชื่อ Josh Swain บน Facebook เพื่อทำการท้าประลอง และผู้ที่เหลือรอดจะได้ใช้ชื่อนั้นและครองชื่อนั้นเพียงหนึ่งเดียว ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของประเทศไทย ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในรัฐเนบราสกา ผู้คนที่ชื่อ Josh Swain ต่างมารวมตัวกันเพื่อทำการท้าประลอง ทั้งจากรัฐเดียวกันและมาจากต่างรัฐ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การชกต่อยแบบเสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใดแต่เป็นการนำดาบฟองน้ำมาไล่ตีกันแบบสนุกสนาน โดยกิจกรรมดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการเป่ายิงฉุบระหว่าง Josh Swain จากรัฐแอริโซนาซึ่งเป็นคนจัดกิจกรรมนี้ กับ Josh Swain จากรัฐโอมาฮา โดยผลการแข่งขันก็คือ Josh Swain จากรัฐแอริโซนาคว้าชัยไปครองและได้ครองชื่อ Josh Swain ส่วนต่อมานายจอชอื่นๆที่เหลือก็ทำการแข่งขันโดยการสู้กันด้วยดาบฟองน้ำแบบ Battle Royale นั่นก็คือใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายจะคว้าชัยไป และผู้ที่เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือ Josh Swain จูเนียร์วัยห้าขวบที่สวมมงกุฎของร้านเบอร์เกอร์คิงไปครอง
Show 'em your muscles.
How much fun did you have out there today?
A lot of fun.
A lot of fun. Good job, man.
ด้านจอชเวนที่เป็นผู้จัดงานนี้ระบุนะครับว่าเขารู้สึกแปลกใจพอสมควรในการรวมตัวกันครั้งนี้ เพราะเขาไม่คาดคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้ สำหรับกิจกรรมดังกล่าว จอชเวนที่เป็นผู้จัดนั้นถือโอกาสในการรับของบริจาคเพื่อช่วยเหลือสถานสงเคราะห์และโรงพยาบาลที่ต้องการความช่วยเหลืออีกด้วย ทีมข่าวต่างประเทศ Brickinfo รายงาน
Is there anything you would like to say?
I always fight everyone.
You fight everyone!